สารปลอดโรคปลอดภัย นะครับ ให้ดูบรรยากาศกว้างๆ ครับ ที่ดังแก๊กแก๊กแก๊กไม่อะไรนะฮะเพราะเป็นถุง นี่ฮะถุง <laughs> ดังแก๊กแก๊กแก๊กถุง เตย YouTube พาเที่ยวชมธรรมชาติเช้าวันเสาร์ที่7 กุมภาพันธ์ 2567 เวลานี้ก็7 โมงกว่าแล้ว ครับ ก็ยังดูเป็นธรรมชาติ สวยงามอยู่ แถวนี้ก็ขายที่กันแพงอยู่นะแถวนี้นะ แถวนี้ก็ทำนาหลักๆก็ทำนา ข้าวนี้เดี๋ยวที่ เกือบครึ่งเดือนก็น่าจะเกี่ยวได้แล้วข้าวเนี้ย ฝั่งนู้นก็จะเป็น สวนดอกมะลิ